มีหมา
เด็กนี่กินอะไรคะ
เทพอะไร เตะตายเลย
เด็กชอบมากเลย
เลย ว้าว
ไก่ส่งแม่ อาชีพหลักการค้า แล้วก็ตอนนี้ก็หันมาทำการเกษตรที่บ้าน นะครับ ตอนนี้ก็ เรื่องของการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ให้น้องๆได้ชมมีสัตว์หลายอย่างที่สวน
ครับ
นะครับครับ
มีอะไรบ้างครับที่สวน
ที่สวนก็ตอนนี้จุดเด่นที่ก็มาเที่ยวชมมันก็ไก่หัวเราะ นะครับเด็กก็ชอบมาฟังเสียงกันคนก็ชอบมาฟังเสียงส่วนที่มีเยอะก็หลายอย่างตอนนี้มีนกกระจอกเทศมีกวาง นะครับมีจระเข้ มีปลาช่อนอเมซอนแล้วก็ alligator นะครับพวกไก่โปแลนด์พวกนี้ไก่ทรงแมสนะครับ แล้วก็พวกนกยูงนกแก้ว นกหงส์หยก เต่าซูคาต้าแบบนี้ครับ ให้เด็กมาชมนะครับให้เด็กมาชมแล้วก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรถ้า อยู่ที่ว่าใครจะช่วยเรื่องค่าอาหารมากกว่านะครับ ส่วนตัวก็ชอบเพราะว่ามีลูกสาวเล็กอยู่ ก็ลูกสาวชอบสัตว์นะครับ ครับก็เลยเลี้ยงไว้ครับ